แยกอะสีม่วงๆอ่ะขวดสีม่วงอะนะ
กดกดปุ่ม
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นลงพร้อมกัน
ขึ้นลงพร้อมกัน
จนมันขึ้นคำว่า Service
ขึ้นคำว่า Service
แล้วก็กดลูกศรขึ้นสองครั้ง อ่า มันจะขึ้น P ศูนย์หนึ่งให้เลื่อนไปที่ P หนึ่งสาม P หนึ่งสาม
มันเอาอะไรมา
กดไอตัวปิดเนี่ย
มันเอาอะไร
อ่า มันยังเป็นศูนย์อยู่
โอเค อืม
ให้เลื่อนเป็นหนึ่ง
จริงเหรอ
ให้เลื่อนเป็นหนึ่ง
แล้วกดตัวปิด
complain ไม่ได้แล้วอะเอาไงอ่ะเอาไป complain
แล้วก็ถ้าจะกดออกกดพร้อมกัน ลูกศรขึ้นลงพร้อมกัน อันเนี้ยจะเป็น external sensor
อ้าวมันเอามาบีบขนาดนี้เลยเหรอ
ลองลองเช็คดูว่า
ไม่กดปุ่มใช่ไหมพี่
เอ่อ อุณหภูมิได้จริงไหมก็
อ่ะ ก็บีบให้มันร้อนขึ้น
มันนั่งพิมพ์เด็กบอกเอ็กตันโกเลย
น้องกินวันละซองซองเดียวพอใช่ไหม
สองซอง
ยี่ห้ออะไร
ไม่อย่างนั้นหนึ่งถึงสองอัน ผมจะกินอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อ้าวมันเขียนว่ายืมได้หนึ่งถึงสองอ่ะ
เออมันก็อยากจะขายให้เรานี่แต่ผมกินซองเดียวก่อนปวดขี้แล้วขี้